รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
ทำนาเนี่ยมาก่อนเนี่ยมันไม่มีอนาคต ถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับเปลี่ยนมาเป็นทำนาแบบอินทรีย์ก็ถือว่าชาวนายังไม่มีอนาคตย่ำอยู่กับที่แล้วก็ยังจนเหมือนเดิม ก็มีเราเนี่ยที่จะ แหกมาเป็นเกษตรกร
ครอบครัวของพุทธิพงษ์นันโทก็เหมือนครอบครัวของคนไทยทั่วไป ที่ไม่อยากให้ลูกเป็นชาวนา
พ่อแม่ก็อยากให้เป็นครูหนีพ่อไปทำงาน <laughs> หนีพ่อไปทำงานกรุงเทพอะไรว่างั้น โอ้โหลำบากมากเลย ทำงานไปสักระยะมันเริ่ม ปวดหัวเครียด แล้วก็สุขภาพเริ่มไม่ดีรู้สึกเลยว่าโอ้โหวันวันหนึ่งทำงานกลับมาแล้วตื่นเช้าเนี่ยแทบไม่อยากลุกเลยลุกไม่ขึ้น ก็เลย ตัดสินใจว่า จะกลับมาอยู่บ้าน ก็ลาออกมา เป็นชาวนาตอนแรกเลยลำบากมากเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์แล้วก็เงินทุนไม่มี กู้ธกส.มาได้เงินมาทำนาเนี่ยก็หมดไปกับนาหมดเลยไม่มีเงินใช้หนี้ คือเราก็ทำตามชาวบ้านน่ะชาวบ้านทำไงเราทำตามเขาเขาใช้ปุ๋ยเคมีก็ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงตามเขา สุดท้ายแล้วกู้ธกส.ไม่ได้แล้วอ่ะ มันเต็มอ่ะ จนสุดท้ายเราก็ หยุดคิด ว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตไง
แล้ววันที่เปลี่ยนแปลงของชีวิตก็มาถึง
ไปอบรมหมอดินวันเดียวนั่นแหละคิดขึ้นได้เลยสงสัยต้องมาทำแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย รู้จักลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และลดต้นทุนการผลิต เราทำนาแล้วก็ต้องทำนาแบบเกษตรกรแบบเต็มที่สิ เข้าใจไหมเราก็ต้องศึกษาก็ไปดูงานส่วนใหญ่จะไปดูเองไง อยากดูที่ไหนเนี่ยเขาได้ข่าว ที่ไหนดีไปศึกษาวิธีการทำนามา ทำนาแบบของกรมการข้าวอ่ะปรับปรุงใช้กับนาเรา ปรากฏว่า ประสบความสำเร็จ
การปฏิเสธเคมีคือสิ่งแรกที่พุทธิพงษ์เลือกที่จะทำ
มันจะดีเลยอินทรีย์แล้วก็ว่า มันจะได้ผลเหรือว่าเงี้ย เขาว่ามันช้าอะไรเงี้ยไง แต่พอเราทำแล้วมันก็ดีว่ะเพราะเราลดต้นทุนไปเยอะไง จากเราเคยได้กำไรไม่เท่าไหร่เราก็ได้ มาเพิ่มมาอีกอ่ะเพิ่มมาอีกเยอะอ่ะ
เมื่อประมาณปี 38 คือทำนาอินทรีย์ตอนนั้นอ่ะ ปีนั้นเป็นปีแรกเลยที่เราเหลือเงินเก็บใช้หนี้ใช้สินธกส.ได้ ทำนา 20 ไร่เนี่ยเหลือเงิน 2,000 บาทเป็นเงินของตัวเองที่เหลือจากการทำนาจริงๆเลย ถือว่าดีที่สุดแล้วทุกปีไม่เคยเหลือเลยไม่มีเงินใช้หนี้ธกส.ไงเราก็รู้เลยไงว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยต่อไปเราก็จะจนเหมือนเดิม
การทำนาแบบอินทรีย์ นำไปสู่การทดลองทำนาในรูปแบบใหม่
วิธีการโยนกล้าเนี่ย ประเทศท่านไปพบวิธีการทำนาโยนกล้าที่เมืองจีนก็นำมาเผยแพร่ในประเทศไทย ข้อดีของการทำนาโยนกล้าเนี่ยเราสามารถประหยัดเมล็ดพันธุ์ได้เท่ากับประมาณ 80% อย่างเช่นถ้าทำนาหว่านน้ำตมทั่วๆไปเนี่ย เราจะใช้เมล็ดข้าวประมาณ3ถังส่วนใหญ่3ถังก็เป็นเงินประมาณ660 บาท แต่ถ้าเกิดเราทำนาโยนกล้าเนี่ยเรา โรยข้าวใส่ถาดเพาะก่อนเนี่ย เราจะใช้ข้าวประมาณ 3-5 กิโลต่อไร่ ไปเดี๋ยวไปโรยกล้ากันต่อ พอซื้อมาแล้ว30 โลนะ อะไรเมื่อวาน14ไม่ใช่14
เทคนิคสำคัญอยู่ที่การเพาะต้นกล้า พุทธิพงษ์เลือกใช้แกลบแทนดิน
งูจะได้ปะ ช่วยกันช่วยกัน ปกติข้าวเนี่ย อายุประมาณ120 วันเริ่มนับตั้งแต่วันที่หว่านหรือระยะข้าวงอก การโยนกล้าเราก็มาเพาะในถาดเพื่อให้ข้าวงอกก่อนซึ่งเป็นการประหยัดเวลาในการทำนาประมาณ 15-20 วัน
การเพาะกล้าช่วยลดความเสี่ยงในนาข้าว เพราะจะทำให้ข้าวแข็งแรงก่อนการโยน
ช่วงนี้เราน้ำท่วมบ่อยเราก็ต้องรีบทำนาให้เสร็จ2 ครั้งภายในช่วงเวลาสิงหา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำนาโยนเนี่ยเราก็จะได้เปรียบคนอื่นคนอื่นเนี่ยถ้าเกิดทำนา2 เที่ยว8 เดือนแต่เราลดมาประมาณ1 เดือน เราเหลือแค่7 เดือนในการทำนา ที่เอาข้าวลงไปในนาจริงๆ พอทำนาโยนเนี่ยมันกระจายต้นห่างบ้างทีบ้างอะไรบ้าง มันจะได้ข้าวเลยมันก็มองกันโอ้โห คิดว่าให้กำนันบ้าไปแล้ว <laughs> ชาวบ้านเขาประนามว่ามึงจะได้ข้าวสักกี่ถัง เที่ยวแรกหนึ่งก็ได้100 กว่า พอปีต่อไปก็มีแนวร่วมไงมีคนนึกอยากจะทำแล้วก็เราประมาณ10 กว่าคน เราก็เลยตั้งกลุ่มทำนาโยนกล้าเลย วัฒนธรรมการทำนาข้าวใหม่ๆเนี่ย จะเป็นคนพวกหัวไวและผู้หัวที่อยากจะทำทางด้านอินทรีย์มากกว่า เพราะฉะนั้นคนที่ทำนาโยนกล้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ทำนาอินทรีย์
การทำนาด้วยวิธีโยนกล้าได้ผลจนตั้งเป็นกลุ่ม วัฒนธรรมการทำนาแบบใหม่ ขยายตัวมากขึ้น
กำนันเขาก็รณรงค์ตั้งเป็นกลุ่มเขา ตั้งเป็นกลุ่มเป็นอะไรกัน10 กว่าคนเดิมที ก็เป็นนาโยนกันไป ปี2 ปีแล้ว ที่ทำกันมาอยู่มันก็ประหยัดเยอะ โยนทีแรกมันไม่สวยอ่ะมันนอนๆอะไรกันอย่างงี้ไงพอสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันจะสวยตั้งต้นพอต้นสูงก็ใช้ได้
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา
ข้าวที่ได้ถูกนำมาแปรรูปเป็นข้าวกล้องงอก เพิ่มมูลค่าได้อีกหลายเท่าตัว
เดิมเราจะสีข้าวข้าวเราเนี่ยเราเกี่ยวมาเราก็จะเก็บแล้วสีเราเอง แต่มาทุกวันนี้เราเริ่มผลิตเป็นข้าวกล้องงอก ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่ม เดิมเราขายข้าวอยู่ที่กิโลละ30 บาท ข้าวอินทรีย์นะข้าวสารข้าวกล้องเราขายราคาเดียวกันพอเรามาทำข้าวกล้องงอกเนี่ยเราขายได้ถึงโลละ100 บาท เกวียนหนึ่งเราสีเป็นข้าวมาได้เนี่ยประมาณ700 กิโล เท่ากับว่า เราสามารถขายข้าวได้เกวียนหนึ่งอย่างต่ำเลย 70,000 บาท
ความสำเร็จของพุทธิพงศ์กลายเป็นต้นแบบของการทำเกษตรอินทรีย์ให้กับผู้คนในตำบลโรงช้าง ทุกวันเสาร์ที่นี่เป็นห้องเรียนชาวนา
เดี๋ยววันนี้จะเรียนเรื่องถ้าจ้างทุกอย่างทำทุกอย่างอะไรเนี่ยมันจะเป็นยังไง วันนี้จะเรียนเรื่องการวางแผนชีวิต มาตั้งโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นในตำบล เอาเกษตรกรในตำบลเนี่ยเข้าเป็นนักศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง จากนักศึกษา 23 คนเนี่ย แนวคิดเปลี่ยนหมดเลย อยากทำอินทรีย์หมดเลย
ทีนี้ก็หันกันมาเยอะแล้วตอนนี้ หันเกษตรอินทรีย์กันเยอะแล้วการกระทำของเราก่อนเลยเราต้องทำล่วงหน้าเขาก่อน ให้เปรียบเทียบกันสองอินทรีย์กับเคมีเนี่ยมาเทียบกัน ต้องทำตรงนั้นก่อน ทำนำเขามันก็ดีดีนะชาวบ้านเขาเห็นเนี่ยคนเรามันจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> คนเราจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ผลดีก็คือหนึ่งต้นทุนเราน้อยลงไง นะก็ต้นทุนเราน้อยลงแต่ ประสิทธิภาพถึงแม้ว่าจะไม่เต็มร้อยแต่เราก็ได้ 80-90% ถ้าเรามาคิดต้นทุนแล้วล่ะน่าจะดีกว่า
กลัวถ้าเกิดว่าเราทำเป็นปุ๋ยเคมีมากๆกลัวต่อไปดินมันจะเสียไง ก็เลยทำเป็นปุ๋ยชีวภาพเป็นน้ำหมักชีวภาพอย่างเงี้ย กลัวดินเพราะว่าถ้าเกิดเราทำบ่อยๆดินหน้าดินมันจะแข็งใช่ไหม
แล้วศึกษาปัญหาชุมชนมาหลายปีแล้ว ก็พยายาม เปลี่ยนพฤติกรรม ชาวบ้านในชุมชน เดิมชาวบ้านจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่รู้จักการทำบัญชีครัวเรือนเลยบางคนจดไม่ได้อาทิตย์เดียวเนี่ยเริ่ม เครียดเลย บอก ทำไมเมื่อก่อนเนี่ยฉันก็เป็นธรรมดาธรรมดาของฉันเนี่ยฉันใช้จ่ายไปธรรมดา มันก็ปกติ แต่พอจดปุ๊บเริ่มเอามือกุมขมับแล้วเอ๊ะทำไมเราจ่ายเยอะขนาดนี้และทำไมเราต้องจ่ายเขาว่า จนทุกวันนี้เขาเริ่มปรับปรุงไปตรงไหนที่ไม่สมควรจะซื้อตรงไหนไม่สมควรจะจ่าย
จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในห้องเรียน นักศึกษานำไปปรับใช้อย่างเคร่งครัดเพื่อปลดหนี้ของตัวเอง
ปลูกทุกอย่างที่เรากินแล้วก็หาอาชีพเสริมอย่างในหลวงท่านบอกว่า ทำนาเนี่ยถ้าเกิดเราถ้าใช้สารเคมีมาก หนึ่งข้าวก็ไม่ดีดินไม่ดีดินไม่ดีมันก็ ต้นข้าวก็จะไม่แข็งแรงก็จะเกิดโรคง่ายอะไรอย่างนี้ เราก็ได้แนวคิดจากท่านมา และอีกอย่างหนึ่งมีหน่วยงานของธกส.ก็มาให้คำแนะนำและกำนันที่บ้านนี่ก็เขาก็เป็นต้นแบบ ทำให้เราดู แล้วว่าได้ผล แล้วมันก็ได้ผลระยะยาวเราก็เลยทำตามแบบเขาก็ดีเดี๋ยวนี้ชาวบ้านแถวนี้ก็ทำกันหลายหลายครอบครัวแทบทุกครอบครัว
นอกจากการให้ความรู้สู่ชุมชน วันนี้วิถีเกษตรกรรมของพุทธิพงศ์ยังเริ่มซึมซับสู่ผู้สืบทอด แม้จะเป็นเพียงการเริ่มต้น แต่ก็เป็นการเริ่มต้นของต้นกล้าพันธุ์ใหม่
พ่อแม่ไปทำงานอย่างเงี้ยก็จะไปด้วย เวลาเรียนชีวะอย่างเงี้ยก็จะชอบเพราะว่ามันเกี่ยวกับพวกต้นไม้อย่างเงี้ยได้ดูเซลล์อะไรพวกนี้ด้วย ก็เหนื่อยนะแต่ว่าก็เวลาผลผลิตออกมามันก็น่าดีใจอ่ะ
ผมอยากให้เป็นนักบริหารนามากกว่า คืออยากให้เขาไปเรียนรู้เรื่องนามา อยากจะปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตเกษตรกร แค่ลงช้างเนี่ย ให้เป็นอินทรีย์ทั้งหมด
เวลาพ่อพูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะฟังไว้แล้วก็ เก็บไปศึกษาต่อ
ปลูกฝังให้ลูกเห็นว่าเนี่ยผลตอบแทนระหว่างรายได้ กับการเป็นลูกจ้างเขา กับเราทำด้วยตัวของเราเองเนี่ย เรามีความสุขแล้วก็เรามีรายได้มากกว่า
มันก็รู้สึกดีอ่ะเพราะว่ามันคนก็ทำน้อยด้วยแล้วก็ พ่อแบบริเริ่มเข้ามาทำอะไรประมาณเนี้ย
หนี้สินกับชาวนาไทยผูกพันกันจนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การปฏิวัติการทำนาด้วยรูปแบบใหม่ เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้ชาวนาไทยก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน
ถ้าเกิดเรายังทำเหมือนเดิมต่อให้รัฐช่วยเรา รับจำนำเกวียนละ 15,000 15,000 ตลอดไปเป็น10 ปี 20 ปี เราก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้เพราะว่า ต้นทุนการผลิตเรายังสูงอยู่ แต่ถ้าเกิดเราช่วยตัวเราเองเนี่ย โดยการ ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มมูลค่าของสินค้าทำเป็นอาหารปลอดภัยโดยการทำเป็นนาอินทรีย์ถ้าในปี 58 เราไม่เตรียมการและก็ไม่ทำอะไรรองรับไปเลยเราจะล่มสลายทางภาคการเกษตรอย่างรุนแรงมหันต์แล้วก็แก้ไม่ได้เลย ถ้าภาคการเกษตรล้มเมื่อไหร่ เศรษฐกิจโดยรวมประเทศไทยนี่แย่แน่นอน
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าวฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทางกี่คนห่อฝันทวนทาง
กี่คนหอบฝันทวนทาง หวนคืนมาซบ
หวนคืนมาซบ แผ่นดิน แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา